สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ลัคนากรกฎและราศีกรกฎนะ ประจำปี 2566 นะคะ เป็นภาพรวมนะคะ ดวงของคุณในปีนี้ ตามที่ไพ่บอกนะคะ ว่าไพ่บอกอะไรบ้าง คลิปนี้นะคะ ใช้เกณฑ์การแบ่งลัคนาตามแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ใครที่รู้ลัคนาอยู่แล้วเป็นกรกฎชัวร์ก็ดูได้ทุกเรื่องเลยนะ ใครที่รู้แค่วันที่ ก็ดูแค่การงานไปก่อนละกันนะ เป็นแมสเสจภาพรวมแล้วก็ไม่ได้เจาะจงดวงใครนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ ขอไพ่ชาวลัคนาราศีกรกฎก่อน ไพ่ประจำตัวปีนี้ของคุณได้ไพ่9เหรียญนะคะ ไพ่ของคนมีอันจะกินก็อย่างนี้แหละ ปีนี้คุณไม่น่าจะเดือดร้อนทางการเงินใดๆนะคะ มีอยู่มีกินสุขสบายนะคะ เหรียญที่เกาะอยู่ตามต้นไม้เนี่ย ก็คือสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ การมีใช้อยู่ไม่ขาด แล้วก็นกน้อยนะคะ เป็นเหมือนกับถ้าคุณอยู่บ้านนะคะ หรือคุณรอคอยข่าวสารโชคดีทางการเงิน คุณจะได้รับมันอย่างแน่นอนในปีนี้นะคะสำหรับชาว ลัคนาราศีกรกฎ ใบที่2เป็นไพ่ ใบที่2นะคะ เป็นไพ่ราชาถือไม้เท้า King of Wands นั่นเองนะคะ การเงินนะคะ ปีนี้ไฮไลท์เขาบอกว่ารายได้ส่วนใหญ่ของเราจะมาจากการงาน โดยเฉพาะท่านที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ คุณหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองในปีนี้ ความขยันจะทำให้คุณเนี่ย เรียกว่า แฮปปี้ยิ้มหน้าบานอะนะ ทำรายได้ได้เป็นกอบเป็นกำอะนะ อะไรอย่างนั้นก็ได้ คือมันต้องเหนื่อยมันถึงจะได้รู้เป้า ใบที่3นะคะ อัศวินถือไม้เท้ามีการเดินทางอยู่บ่อยๆ เดินทางต่างจังหวัด หลายๆท่านเดินทางค่ะ อันนี้เดินทางระดับจังหวัด อันนี้ก็คือเดินทางต่างประเทศนะคะ แล้วก็หลายๆท่านมักจะแบบ คือมันจำเป็นจะต้องเดินทางแบบ รีบๆนะ ฉุกละหุกไม่ค่อยได้วางแผนหรือไม่ค่อยได้รู้ล่วงหน้าสักเท่าไหร่นะ มันค่อนข้าง unplan แบบนั้น แต่เดินทางแล้วจะดีนะ เดินทางแล้วจะได้โชค มีคนมีเกณฑ์ถูกหวย <laughs> มีคนมีเกณฑ์ถูกหวยสำหรับปีนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎนั่นเองนะ ใครลัคนากรกฎ ใครราศีกรกฎ ก็นั่นแหละนะ มีเกณฑ์มีโชคนะคะ ปีนี้ มีโชคจากลาภลอย ใครฝันอะไรก็ซื้อเลยนะคะ อาจจะมาจากฝัน 2 ก็คือในเรื่องของยานพาหนะนะ 3 ก็คือเวลาคุณไปต่างจังหวัดนะ คุณน่าจะเจอสัญญาณอะไรบางอย่างนะ ปีนี้เป็นปีแห่งการตัดสินใจการลงทุนการขยับขยายสำหรับท่านที่ทำกิจการนะคะ ใครกำลังมองทำเลใหม่ๆในการค้าขายให้คุณเลือกดีๆเนาะ ให้คุณดูหลายๆที่แล้วก็มาเปรียบเทียบกันนะคะ ในช่วงเดือนเมษา น่าจะได้มีการขยับขยายเรื่องของที่ทางการทำมาหากิน สำหรับการเริ่มต้นใหม่ในปีนี้ เดือนที่ดี ใช้คำว่าเดือนที่ดี เริ่มต้นใหม่ในที่นี้คือย้ายงานใหม่ เปิดสาขาใหม่ อะไรหรือว่าคุณจะทำโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย จุดที่ดีคือเดือนกรกฎนะ <laughs> เดือนกรกฎา แล้วก็เดือนกันยานะคะ เป็นเดือนที่ดีในการเริ่มต้น แต่มันต่างกันนิดนึงคือถ้าไอเดียใหม่ๆนะคะ กรกฎก็จะเด่นกว่า ไอเดียใหม่ๆ สัมพันธภาพใหม่ๆนะคะ การคบ เขาเรียกว่าอะไร partner หุ้นส่วน คู่ลงทุน คู่ค้าอะไรใหม่ๆเนี่ย เดือนกรกฎจะให้ผลที่ดีมากๆ แล้วก็เดือนกันยาเนี่ยนะคะ มันก็จะเหมือนแบบเป็นการเริ่มลงมือทำนะคะ ทำความคิดเนี่ยให้จากแผนงานที่มันเป็นแค่ความคิดอะ ทำให้มันเป็นรูปเป็นร่าง เดือนกันยาเนี่ยก็จะเป็นเดือนที่ดีกว่านั่นเอง เพราะเดือนนี้ลงมือทำอะไรมันก็จะแบบเขาเรียกว่า progress มันจะเร็วนะ เดือนไหนอีก ได้แค่นี้แหละ 2 เดือนนะคะ เป็นเดือนที่ดีมาก คนย้ายงานก็ 2 เดือนนี้ดีมากอีกเช่นกันนะ ถ้าใครทำงานประจำเราคิดว่าจะมองหาที่ทางมองหาการขยับขยายใหม่ๆ เริ่มมองหาตั้งแต่ตอนนี้แหละ แต่ตอนนี้มันยังรู้สึก เขาเรียกว่าอะไรดี สบายอยู่ใน comfort zone อยู่อะไรเงี้ย แนะนำว่า เดือนมีนานะคะ กับเดือนเมษา หากใครรู้สึกว่าเราอยากจะมีความสามารถเพิ่ม เราอยากจะลอง assignment ใหม่ๆ เราอยากจะลงสนามอื่นๆ หรือเวทีอื่นๆ อย่างเงี้ย เพื่อที่จะขยับขยายความสามารถของเรา เปิดโลกทัศน์หรือจินตนาการให้กว้างไกล เขาเรียกอะไรดี หาเวทีให้ตัวเองได้แสดงความสามารถอะ ในช่วงมีนาเมษานะคะ จะเป็นจังหวะที่ดีที่จะเริ่มหาได้แล้ว แต่หาไปเรื่อยๆ หาไปเรื่อยๆนะ อาจจะใช้เวลาสัก 3-4-5 เดือนอะไรอย่างเงี้ย หาไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ยอมแพ้คุณจะเจอในครึ่งปีหลังนะ ก็จะเป็นจุดที่ดีเหมือนกัน ดูแล้วการเงินไม่น่าเป็นห่วง การงานไม่น่าเป็นห่วงนะคะ challenge ก็ไม่เยอะมาก ถ้าขยันเนี่ย ส่วนใหญ่จะได้ดีอยู่แล้วนะ ส่วนใหญ่จะได้ดี เพราะว่ามีไพ่เงินที่ดีมาก เขาเรียกว่า คือเงินมันรอให้คุณเก็บเกี่ยว ดังนั้นคุณไหวแค่ไหน คุณขยันแค่ไหน ก็ตามความสามารถของคุณ คุณจะได้รับผลตอบแทนแบบนั้นเลยนะ ศัตรูคู่แข่งนะคะ ก็ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ เพราะว่าดูแล้วเขาไม่น่าจะทำอะไรคุณได้ แต่มีไหมก็มีคู่แข่งอยู่ลับๆเหมือนกันนะคะ หลายๆท่านอาจจะเจอ เขาเรียกว่าคำใส่ร้าย ป้ายสี คำนินทาที่ค่อนข้างรุนแรงในปีนี้ แต่ว่า ก็อย่างว่านั่นแหละ คนมันอิจฉาเนาะ คนมันดีอะนะ ก็ปล่อยๆเขาไปอะนะคะ เขาทำอะไรคุณไม่ได้หรอกในปีนี้ การเงินไม่น่าเป็นห่วงนะ มีคนจะได้ ย้ายบ้านด้วยล่ะในปีนี้ เขาเรียกว่าโยกย้ายถิ่นฐานนะคะ จริงๆเปลี่ยนโต๊ะทำงานเนี่ยก็นับเหมือนกันนะ <laughs> ถือว่าเป็นการย้ายที่ทำงานได้นะ เปลี่ยนโต๊ะทำงานก็นับนะคะ มีอะไรที่เป็นไฮไลท์อีก สุขภาพนะคะ ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ยกเว้นว่าการเดินทางบ่อยๆนะคะ อาจจะทำให้ร่างกายรู้สึกเหนื่อยล้า การนอนหลับอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะนอนหลับไม่ค่อยสนิทกินอาหารไม่เป็นเวลา แต่ดูแล้วไม่ได้ส่งผล Impact มากจนกระทั่งล้มหมอนนอนเสื่อสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในปีนี้นะคะ ก็จะมีโรคทั่วๆไปเล็กๆน้อยๆ เช่นโรคอ้วนอย่างเงี้ยนะคะ น้ำหนักขึ้นอย่างเงี้ยนะ อยู่บ้านก็จะ enjoy เป็นพิเศษ แล้วก็ไม่ค่อยออกกำลังกายนะคะ เท่านั้นเอง ภาพรวมให้คะแนนก็คือยอดเยี่ยมนะสำหรับดวงของคนกรกฎในปี 66 ปีกระต่ายนี้ ไปดูคำแนะนำจากไพ่ Tarot คำแนะนำทั่วไปโอไพ่ออราเคิลนะคะ ขอโทษทีพูดผิด Your biggest fear might just contain your greatest growth นะคะ เอาละ เอาละ อย่าให้ความกลัวมันมาจำกัดการเติบโตของเรานะ ภายใต้ความกลัวของเรามีการเติบโตที่ยิ่งใหญ่อยู่นะคะ ดังนั้นก็ เรารู้สึกกังวลเรากลัวอะไรเนี่ย ก็อย่าปล่อยให้ความกลัวมันตัวใหญ่ ไปกว่า เขาเรียกว่าอะไรดี ความอยากจะเจริญเติบโตหรือความอยากที่จะแบบว่าเจริญก้าวหน้าของตัวเรานั่นเองนะคะ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองก็จะประมาณนี้นะคะ ผิดด้าน คำแนะนำเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ string นะคะ ก็ มันแบบว่ายังไงดี มันมีไฟอยู่ตรงกลางฝ่ามือนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ปีนี้คุณค่อนข้างจะระมัดระวังตัว ก็ถูกแล้วแหละ ความสัมพันธ์ไหนที่มันโหดร้ายเราก็อย่ารับมาใส่มือนะคะ เพราะว่าเขาเปรียบความสัมพันธ์แบบเป็นก้อนไฟนะคะ ไฟก็คืออาจจะเป็นไฟกิเลสนะคะ ในการลุ่มหลงมัวเมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์เงินทองจาก partner หุ้นส่วน อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าจะเล่นกับไฟก็ต้องระวังมันไหม้มือนะ อันเนี้ยจริงๆก็คุณระมัดระวัง เขาเรียกอะไร ไพ่ประจำตัวของคุณเนี่ย คุณค่อนข้างจะสบายๆอยู่แล้วนะคะ บางทีเขาเรียกว่า ประมาทนะ บางทีคุณอาจจะมองข้าม หรือว่าลืมที่จะระมัดระวังตัวไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยให้ระวังความสัมพันธ์ที่เขาไม่หวังดีกับคุณนะคะ อย่างที่บอกนะ มันมีศัตรูลับอยู่นะ ศัตรูลับเนี่ยอาจจะสร้างความเสียหายโดยที่เราแบบ เหมือนเรามองข้ามไปอย่างเงี้ยนะ ลืมใส่ใจนะ อย่าประมาทนะคะ แม้กระทั่งคนสนิทของคุณก็ตามนะ ใบสุดท้ายคำแนะนำในการฝึกสมาธิแล้วก็ขัดเกลาจิตใจนะคะ เขาบอกว่า ปีนี้นะคะหมั่นระลึกว่าขณะนี้กำลังทำอะไรอยู่ในแต่ละอิริยาบถ ไม่ว่าจะเป็นยืนเดินนั่งนอนกินดื่มเคี้ยวลิ้มรสนะคะ ให้มีความรู้สึกตัวพรั่วพร้อมอยู่เสมอๆนะคะ อันนี้ก็คือฝึกสังเกตแล้วก็รับรู้ของจิตใจตัวเองนะคะ เขาก็เลยบอกว่า นะ ทำอะไรให้มีสตินั่นเอง แล้วก็จะไม่ค่อยพลาดนะคะ ก็เป็นคำพยากรณ์ภาพรวมสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในปีนี้ เวลาดวงคุณดีนะคะ คะแนนก็ประมาณ 8-9 เต็ม 10 เลยแหละ แต่ว่าเพิ่มความระมัดระวังอีกนิดนึง แล้วก็ทำอะไรก็ไตร่ตรองใช้ข้อมูลข้อเท็จจริงเพิ่มขึ้นนะคะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรน่ากังวล เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปของการพยากรณ์รายเดือนนะคะ ในเดือนหน้าเดือนหน้า <laughs> เดือนหน้า ก็วันนี้สวัสดีค่ะ